โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ เมื่อพูดถึงคำว่ากำไร ทุกคนน่าจะเข้าใจกันดีใช่ไหมคะ แต่กำไรที่จะพูดถึงในหัวข้อวันนี้ ก็คือกำไรทางเศรษฐศาสตร์นะคะ ทำไมทำธุรกิจจะต้องดูทั้งกำไรทางบัญชี และกำไรทางเศรษฐศาสตร์ด้วย และมาหาคำตอบร่วมกันนะคะ พอพูดถึงกำไรหรือขาดทุนจากการทำธุรกิจ คนส่วนใหญ่ก็จะคิดหมายถึงกำไรหรือขาดทุนทางบัญชี ที่ปรากฏอยู่ในงบกำไรขาดทุนเป็นสำคัญใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วรู้ไหมว่ายังมีกำไรอีกประเภทหนึ่งที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้นึกถึงหรืออาจจะมองข้ามไป กำไรตัวนั้นก็คือกำไรทางเศรษฐศาสตร์นั่นเองค่ะ คำถามที่สำคัญก็คือกำไรทางเศรษฐศาสตร์คืออะไร ความแตกต่างระหว่างกำไรทั้งสองประเภทนี้คืออะไร และที่สำคัญทำไมเวลาทำธุรกิจ เราควรพิจารณาถึงทั้งกำไรทางบัญชี และกำไรทางเศรษฐศาสตร์ด้วย เรามาหาคำตอบด้วยกันนะคะ เรามาดูฝั่งกำไรทางบัญชีกันก่อน น่าจะคุ้นๆกันใช่ไหมคะ กำไรทางบัญชีเป็นกำไรที่ถูกคำนวณมาจากยอดขายหักด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจริงนะคะ โดยเป็นการวัดผลการดำเนินธุรกิจที่ปรากฏออกมาเป็นตัวเลขที่ชัดเจนนั่นเอง มาดูตัวอย่างให้เห็นภาพที่ชัดขึ้นนะคะ สมมุติว่าเราเปิดร้านขายขนม โดยมียอดขายปีละ 100 ล้านบาท มีต้นทุนในการผลิตอันประกอบไปด้วยค่าวัตถุดิบ ค่าแรง ปีละ 70 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน อันประกอบไปด้วย ค่าสาธารณูปโภค ค่าเดินทาง ค่าขนส่ง ปีละ 10 ล้านบาท ดังนั้นค่าใช้จ่ายทั้งหมดของกิจการของเราก็คือ 70 ล้านบาทที่เป็นค่าวัตถุดิบ บวกกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานอีก 10 ล้านบาท รวมทั้งหมด 80 ล้านบาทนะคะ เรามียอดขาย 100 ล้านบาท หากค่าใช้จ่ายทั้งหมด 80 ล้านบาท ก็จะคงเหลือกำไร 20 ล้านบาท นั่นคือการคิดกำไรทางบัญชีได้อย่างง่ายๆค่ะ โดยใช้ตัวเลขเป็นหลักคิดสำคัญใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามาดูฝั่งกำไรทางเศรษฐศาสตร์กันบ้างนะคะ ต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์เขาคิดจากอะไร เขาคิดจากต้นทุนทางบัญชี บวกกับต้นทุนค่าเสียโอกาส ถ้าคิดแบบนี้ เราก็จะมีโอกาสสูญเสียกำไรทางเศรษฐศาสตร์ได้มากกว่าใช่ไหมคะ ต้นทุนทางบัญชีเรารู้กันไปแล้วนะคะว่าเราคำนวณยังไง ตอนนี้เรามาดูต้นทุนค่าเสียโอกาสบ้างว่าเป็นยังไงหรือคืออะไรกันนะคะ จากเคสเดิมที่เราได้พูดในตัวอย่างที่แล้วนะคะ เราก็จะมาลองดูในตัวอย่างถัดมานี่นะคะ ต่อมาวันหนึ่งเรากำลังมองหาช่องทางโฆษณาเพื่อโปรโมทขนมของร้านเรานะคะ ซึ่งคาดว่าจะช่วยให้เกิดรายได้ของร้านเพิ่มขึ้น 10 ล้านบาทค่ะ โดยเราต้องจ่ายค่าโฆษณาไปก่อน 5 ล้านบาทนะคะ แต่เนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดี ทำให้เราจำเป็นต้องเลื่อนการจ่ายค่าโฆษณาในครั้งนี้ออกไปก่อนนะคะ ซึ่งการที่เราเลื่อนหรือยกเลิกทางเลือกนี้ ทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าต้นทุนค่าเสียโอกาส opportunity cost โดยค่าเสียโอกาสจากกรณีนี้จะเท่ากับยอด 5 ล้านบาท ซึ่งคิดจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากค่าโฆษณา 10 ล้านบาท หักด้วยค่าโฆษณาอีก 5 ล้านบาท นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์ของเคสนี้จะเท่ากับต้นทุนทางบัญชี 80 ล้านบาท บวกกับต้นทุนค่าเสียโอกาสอีก 5 ล้านบาทนะคะ ซึ่งจะรวมเป็นต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์เท่ากับ 85 ล้านบาทที่เราเสียไปนะคะ จากตัวอย่างที่เราได้พูดไป คงจะพอเห็นภาพได้ชัดแล้วนะคะว่า ต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์จะมากกว่าต้นทุนทางบัญชีนะคะ จึงส่งผลให้กำไรทางเศรษฐศาสตร์ต่ำกว่ากำไรทางบัญชี เช่นกันนะคะ คำถามต่อมา แล้วต้นทุนค่าเสียโอกาสมีความเป็นมาอย่างไรล่ะ สำหรับแนวคิดนี้นะคะ เป็นเรื่องของต้นทุนค่าเสียโอกาส ซึ่งแนวคิดนี้ถูกค้นพบครั้งแรกโดยจอห์น สตูดมิล นักเศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งของอังกฤษนะคะ โดยจอห์น สตูดมิลได้บอกว่า เนื่องจากทรัพยากรในการผลิตนั้นมีอยู่อย่างจำกัด ทำให้เราไม่สามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้ไปทำกิจกรรมทุกอย่างได้ ดังนั้นเราจำเป็นต้องเลือกที่ทำเพียงอย่างหนึ่ง และการที่เราเลือกที่จะทำอย่างหนึ่ง หมายความว่าเราจะเสียโอกาสที่จะทำอีกอย่างหนึ่งไปใช่ไหมคะ หรือยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆ สมมุติว่าถ้าเรามีเงิน1ล้านบาท แล้วมี2กิจกรรมให้เราเลือก คือไปเที่ยวรอบโลก ด้วยค่าใช้จ่ายรวมแล้ว1ล้านบาท หรือศึกษาต่อ ก็ต้องใช้เงิน1ล้านบาทเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราเลือกที่จะไปเรียนต่อ เราก็จะเสียโอกาสเอาเงินไปเที่ยวนั่นเองค่ะ แต่ถ้าในทางตรงข้าม เราเลือกที่จะไปเที่ยว เราก็จะเสียโอกาสในการเรียนต่อ หรืออีกกรณีหนึ่ง เช่น ถ้าเรากำลังจะสอบวันพรุ่งนี้ แต่มีเพื่อนมาชวนเล่นเกม ถ้าเราเลือกจะไปอ่านหนังสือ เราก็จะเสียโอกาสที่จะเล่นเกมกับเพื่อนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเลือกที่จะเล่นเกม เราก็จะเสียโอกาสในการอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบนั่นเองค่ะ แต่ละตัวเลือกที่เราทิ้งไป มันจะเป็นต้นทุนค่าเสียโอกาสที่แฝงอยู่เสมอนะคะ ซึ่งมีต้นทุนที่เราคำนวณออกมาเป็นตัวเลขได้ชัดเจน และบางต้นทุนที่คำนวณออกมาเป็นตัวเลขได้ยากนะคะ จากเรื่องนี้เราก็คงพอเห็นภาพแล้วนะคะว่า ต้นทุนทางบัญชีก็คือต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงๆ มีการจ่ายจริง และสามารถวัดออกเป็นเงินหรือสิ่งของได้ ในขณะที่เป็นมุมของต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์ ก็คือต้นทุนทางบัญชี รวมกับต้นทุนค่าเสียโอกาส ซึ่งก็มักจะมีมูลค่าที่สูงกว่าต้นทุนทางบัญชี กำไรทางบัญชี ถือเป็นข้อมูลที่สำคัญแก่นักลงทุนนะคะ ที่ใช้สำหรับติดตามผลการดำเนินงานของบริษัท และช่วยให้เราประเมินได้ว่า บริษัทนั้นมีผลประกอบการเป็นอย่างไร มีความสามารถจ่ายคืนหนี้ให้เจ้าหนี้ จ่ายเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นได้หรือไม่ สำหรับบริษัทที่ตลาดหุ้น กำไรทางบัญชียังเป็นข้อมูลที่ดีที่สามารถบอกได้ว่า มูลค่ากิจการของบริษัทนั้นมีราคาถูกหรือราคาแพงในปัจจุบันค่ะ ส่วนกำไรทางเศรษฐศาสตร์ แม้ว่าจะประเมินได้ค่อนข้างยากนะคะ แต่ในแง่ของการลงทุนนั้น เราก็ควรจะพิจารณาถึงกำไรทางเศรษฐศาสตร์ เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะ อย่างน้อยก็เพื่อช่วยให้เราตระหนักถึงต้นทุนค่าเสียโอกาสที่เราเสียไป เพราะเราไม่เลือกสิ่งนั้น แต่เราเลือกทำอีกทางหนึ่ง เพราะสิ่งที่เป็นหัวใจของเศรษฐศาสตร์ ก็คือการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะเราคงไม่สามารถทำทุกกิจกรรมที่เราอยากทำได้ใช่ไหมคะ เราคงต้องเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดในการทำ และสิ่งที่เราไม่เลือกก็จะเป็นต้นทุนค่าเสียโอกาส เช่นเดียวกับชีวิตของเรานะคะ ชีวิตของเราก็มีทางเลือกมากมาย การเลือกทำสิ่งหนึ่ง และการไม่เลือกทำอีกสิ่งหนึ่ง หรือหลายๆสิ่ง ก็เป็นต้นทุนค่าเสียโอกาสที่เราไม่เลือกทำสิ่งนั้นนะคะ สิ่งเหล่านี้เรามาเป็นข้อคิดในการพิจารณาหาเหตุผลในการใช้ชีวิตของเราได้นะคะว่าเราจะเลือกเส้นทางไหน ด้วยเหตุผลอะไร อย่างไร โดยใช้กำไรทางเศรษฐศาสตร์มาประกอบเป็นต้นทุนของค่าเสียโอกาส ผสมกับต้นทุนทางบัญชีด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ